ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้าสามสิบสอง สามสิบสาม สันนิษฐานสมุทัยสัจจะไม่ใช่กำลังเกิด สังสยะท่อนแรกแต่ทุกขสัจจะกำลังเกิดท่อนที่สองทุกขสัจจะก็ไม่ใช่กำลังเกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน สมุทัยสัจจะไม่ใช่กำลังเกิด นะตอนอธิบายวิถี ถ้าดูไปด้วยเนี่ย ก็จะเห็นจุดที่ทุกสมุทัยสัจจะกำลังเกิดอยู่ตำแหน่งเดียวก็คือ สองจุดสอง อุบ สองจุดสอง อุบก็คือตะอุบ แต่ตรงนี้ท่านต้องการองค์ธรรมที่สมุไม่ใช่กำลังเกิดก็แปลว่า นอกจากตะอุบเนี่ยมาหมดเลย นอกจากตะอุบ มาหมดเลยนะเว้นตะอุบอย่างเดียว ง่ายๆเลยนะ สมุ ไม่ใช่กำลังเกิดก็เว้นตะอุบนอกนั้นมาหมดมาหมดมีอะไรบ้าง ขาหลังทั้งหลายมาหมด ขาเกิดทั้งหลายเนี่ยเว้นแต่ สองจุดสอง ตะอุบเห็นไหมเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเว้นไว้นะดีมากเลยนะให้เราเห็นภาพว่า เว้น ตะอุบไป นะก็จะมา ขาหน้าหรือขาเกิด นะสามตำแหน่งที่เหลือนะ แล้วก็ อะมะผะอุบด้วย อะมะผะอุบเนี่ยจะมาในปัจจนิกนะสังเกตไว้นะ พังมาหมดพังคกณะมาหมดก็มีสังจะมีวจีพังมีตะพังมะพัง ส่วนอุบอุปาทกณะหรือขาหน้าขาเกิดเนี่ย มาแค่สามตำแหน่งมีสังอุบวจีอุบมะอุบเว้นเว้นอะไรเว้นตะอุบเพราะว่าสันนิษฐานต้องการองค์ธรรมที่สมุไม่ใช่กำลังเกิดตะอุบมันสมุกำลังเกิดก็ต้องเว้นไป แล้วก็นี่อามะผะอุบ เป็นองค์ธรรมของสมุไม่ใช่กำลังเกิดเช่นกันนะจะมาในปัจจนิกพยายามสังเกตไว้นะ ปัจจนิก ทุกไม่ใช่กำลังเกิดสมุไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ยอามะผะอุบจะมาด้วยเพราะมันเป็นอุปาทกณะของมรรคจิตผลจิต ในอรูปภูมิก็คือขณะที่มรรคจิตผลจิตในอรูปกำลังเกิดอยู่ ทุกข์ก็ดีนะทุกขสัจจะก็ดี อ่าแล้วก็ทุกขสัจจะในที่นี้คือรูปนั่นแหละนะ สมุทัยสัจจะคือโลภะก็ดีเกิดร่วมด้วยไม่ได้นะก็เลยต้องเป็นองค์ธรรมของปัจจนิกเช่นนี้ จากนั้นสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ทุกขสัจจะกำลังเกิด ทุกขสัจจะกำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิด ขาเกิดนี่กลุ่มขาเกิดกลุ่มอุบทั้งหลายนี่แหละเรียกกลุ่มขาเกิด นะแต่อันนี้ไม่มานะอามาภาอุบไม่มานะอย่าลืมนะอามาภาอุบเนี่ยเป็นองค์ธรรมของปัจจนิก ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิดสมุไม่ใช่กำลังเกิดเท่านั้นนะสังเกตให้ดีนะก็จะมาแต่ชุดนี้ นะ ขาหน้าสามตำแหน่งนี่มาเลยทุกขสัจจะกำลังเกิดนี่เห็นไหม สังโอบ วาจิโอบมาโอบวาจิโอบมาโอบนะ ไปดูองค์ธรรมชุดแรกก่อนสังอุปอุปาทกนะของปฏิสนธิจิต ก็ต้องเป็นปุสี่ผลเสขบุคคลสาม นะ เคยเจอมาแล้วนะเนี่ยสังอุปเนี่ย ตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะ ปุสี่ผลเสขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่ง ปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากามชกลาภสามเจ็ดสี่ชีวิตนวกกลาภที่เกิดในขณะแรก ต่อไปวจีอุปกับมะอุป เว้นเว้นอะไรเว้นตะอุปไปเว้น สองจุดสอง ตะอุปไป นะถ้าเว้นเว้นไหนวิบนั่นสังเกตตรงนี้นะเว้นไหนวิบนั่นเว้น ตะอุปก็ ตะวิบ เว้นไหนวิบนั่น เข้าใจไหม เว้นไหนวิบนั่นเราจะมาเขียนตะวิบไว้ตรงนี้เพราะเว้นตัณหายะอุปาทกเนไปเว้นไหนวิบนั่นเว้นตะอุปก็เขียนว่าตะวิตรงนี้ นะ นะ ตะวิจินะตะวิจิ ก็รวมเป็นวะตะวิจิอุป นะ ตรงนี้ควรขีดเส้นใต้ซะหน่อยตะวิเพื่อรู้เว้น นะ มันมาแค่วะจิอุปกับมะอุปไม่มีตะอุป วิสัชนาก็เลยเขียนว่าปวัตเตตัณหาวิปยุตตะจิตตสะอุปาทกเนย่อว่าวะตะวิจิอุป นะ เป็นอุปาทกนาแห่งปวัตติจิตแห่งตัณหาวิปยุตตจิต ในปวัตติการแล้วกันง่ายดี อุปาทกนาแห่งปวัตแห่ง ตัณหาวิปยุตตจิตในปวัตติการ นะซึ่งเจอมาแล้วนะเจอมาแล้ว เราก็จะแบ่งเป็นปัญจะกับจตุนะปัญจะก็คือปุสีอริยบุคคลแปดที่เป็นไปในปวัตติการในปัญจโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อม ด้วยการเกิดขึ้นแห่งตัณหาวิปยุตตจิตเจ็ดสิบเจ็ดเจตสิกสี่สิบเก้าจิตตชรูปเวโลติกะสาม ถัดไปเป็นในจตุโวการภูมิ ติหนึ่งผลบุคคลสี่ที่เป็นไปในประวัติการในจตุโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งโมหะมูลจิตสอง นะมโนทวาราวจนะจิตหนึ่ง มหากุศล นะมหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปด อรูปาวจนะจิตสิบสองเจตสิกสามสิบแปดเว้นวิรติอัปปมัญญานี่เคยเจอมาแล้วนะสังอุก็เคยเจอมาแล้วนะ เราก็จะไปหมวดหลังหมวดหลังต้องการอะไรทุกข์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด ทุกข์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นนี่พังทั้งหลายมาหมดเลยพังมาหมดเลยนี่ สังจะแล้วก็วจีพังมาหมดเลยแล้วก็นี่ด้วยอมะพาอุปมาด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เจอเจอไปแมปแมปเมื่อคู่นะ ก็จะไม่อธิบายแล้วนะ บทหลังนี้ก็เหมือนกับองค์ธรรมของอนุปุปัจจนิกคู่ที่ผ่านไปแมปแมปนั่นเองนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเวลา สอนเสร็จแล้วอะไรแล้วจะสรุปภาพรวมทั้งอายตนะทั้งทั้งสัจจะนะ จะให้เราเห็นภาพรวมตอนนี้ บอกก็ได้นะแต่ว่ายังไม่บอกเพราะว่าให้เราสอบให้เราเรียนกันไปก่อน ให้เรารู้เนื้อหา เข้าใจไปในระดับหนึ่งก่อน แล้วก็จะมาชี้ให้เห็นภาพรวมซึ่งพอเห็นภาพรวมแล้วนะมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวตอนท้ายๆนะ อย่างน้อยก็ก่อนสอบแล้วนะ จะแนะนำให้ ทีนี้มาดูวิสัชนา วิสัชนายาวๆบริบูรณ์อย่างนี้เนี่ยพยายามเชื่อมโยงกับองค์ธรรมแต่ละชุด แต่ละหมวดไปนะ หมวดแรกมีอะไรบ้างมีสังอุปก็วิสัชนาว่าสัพเพสังอุปปชันตานัง แล้วก็วะตะวิจิอุปก็วิสัชนาว่าปวัตเตตัณหาวิปยุตตจิตตสะอุปาทกเน หมวดหลังสังจะก็สัพเพสังจรตานัง วจิพังก็ปวัตเตจิตตสะพังคกเน อามาภาอุปก็วิสัชนาว่าอารูเปมคสัจจะพระสัจจะอุปาทกเนนะง่ายดีนะคู่นี้อาจจะยาวนิดหน่อยแต่องค์ธรรมเนี่ยทั้งสองชุดเนี่ยเจอมาแล้วเจอมาแล้ว ต่อไปเราจะอ่านพร้อมกันนะเป็นปัจจนิกะในปฏิโลมปุจฉาคู่ทุกสมุ หน้าสามสิบสอง สามสิบสาม ยัสสะวาปนะสมุทัยสัจจังโนปัจฉติ ตัสสะทุกขสัจจังโนปัจฉติติ หรือว่าสมุทัยสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ทุกขสัจจะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังอุปปัชชันตานัง ปวัตเตตัณหาวิปยุตตาจิตตัสสะอุปาทกเนเตสัง สมุทัยสัจจานุปัชชาติโนจเตสังทุกขสัจจานุปัชชาติสเปสังจวันตานัง ปาวัตเตตันปาวัตเตจิตตัสสะภังคะคะเน อารูเปมะกัสสะจาปะรัสสะจาอุปาทะคะเนเตสัง สมุทัยสัจจันจะนุปัชชาติทุกขสัจจันจะนุปัชชาติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังเกิดก็ดี ในอุปาทขณะ แห่ง จิต ที่ปราศจากตัณหาในประวัติการ ของบุคคลเหล่านั้นก็ดี สมุทัยสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดแต่ทุกขสัจจะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายก็ดี ในภังคขณะแห่งจิตในประวัติการ และ ในอุปาทขณะแห่งมรรคจิตผลจิตในอรูปภูมิ บุคคลเหล่านั้นก็ดี สมุทัยสัจจะก็ไม่ใช่กำลังเกิดทุกขสัจจะก็ไม่ใช่กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่ง ปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกลาภสามเจ็ดสี่ชีวิตานวกกลาภที่เกิดในขณะแรก ปุถุชนสี่อริยบุคคลแปดที่เป็นไปในประวัติการในปัญจโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อม ด้วยการเกิดขึ้นแห่งตัณหาวิปยุตตจิตเจ็ดสิบเจ็ดเจตสิกสี่สิบเก้าจิตตชรูป เว้นโลติกาสาม ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ที่เป็นไปในประวัติการในจตุโวการภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งโมหะมูลจิตสองมโนทวารวจนะจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดอรูปาวจรจิตสิบสองเจตสิกสามสิบแปด เว้นวิรติอัปปมัญญา และปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการดับแห่งจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชารูปชีวิตานวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย ปุถุชนสี่อริยบุคคลแปดที่เป็นไปในประวัติการ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการดับแห่งจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองเว้นจุติจิต มรรคบุคคลเบื้องบนสามผลบุคคลสี่ที่เป็นไปในประวัติการ ในอรูปภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตเบื้องบนสาม ผลจิตสี่เจตสิกสามสิบหก องค์ธรรมของสันทยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ